ก็ต้องพูดตามความจริงว่าหลังวันที่ เก้า มิถุนายน ถ้ากฎหมายมีผลบังคับใช้ แล้วก็ถ้าพรบกัญชายังไม่เห็นวิธีการใช้งานที่ชัดเจน ว่าจะเกิดความมั่ว เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมาก ทั้งคนที่อยากปลูกก็จะปลูก คนที่จะ อยากปลูกหลังบ้านกี่ต้นไปจดแจ้งเขาคงทำแหละ ทำแน่นอน แล้วก็จะเกิดการซื้อขายเมล็ดพันธุ์ เกิดการซื้อขายต้นกล้า เกิดการใช้งานที่ผิดผิดประเภท แต่สิ่งที่เราจะต้องควบคุมกันให้ได้คือประชาชนทุกคนต้องเป็นเป็นหูเป็นตาว่าการใช้งานเนี่ยเด็กจะต้องไม่หนึ่งคือเด็กจะต้องเข้าถึงไม่ได้ การเสพจะต้องไม่เกิดขึ้นกับเด็ก ข้อที่หนึ่งการข้อที่สองคือการเสพสมมุติว่า อยู่ที่บ้านจะเสพที่บ้านจะใช้ปริมาณไหนที่เหมาะสม เราคงห้ามเขาไม่ได้ถ้าถ้าเขาเสพอยู่ที่บ้าน นี่คือความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าในระยะยาวสาม สามเดือนหกเดือน กลับสู่สภาวะปกติ ต้องมาถอดบทเรียนในสังคมให้ได้ว่า จุดที่เราจะวางกัญชาไว้เนี่ยจุดไหนในสังคมไทยที่เหมาะสม ถ้าใช้งานแบบผิดประเภทเยอะๆกฎหมายมันจะถูกฟิตจะถูกจะผูกจะถูกกลับหลังไปแน่นอน เด็กสมมติว่าสมมติว่าเด็กเสพกันเยอะแยะมากมายเนี่ยกฎหมายมันถูกแน่นอนถูกเอากลับแน่นอนว่ากัญชาจะต้องเป็นยาเสพติดมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ คิดว่ากัญชาจะเป็นในมุมมองไหนในประเทศไทยเราช่วยกันอย่างไรประประชาชนทุกคน สอดส่องดูแลการใช้งานอย่างถูกวิธีอย่างไร กัญชามีทั้งดีและโทษ ประชาชนทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะใช้งานใช้ประโยชน์จากจากกัญชาในแง่ดีของเขาได้ดีแค่ไหนแล้วก็ต้องควบคุมการใช้งานแบบผิดวิธีกัน ได้แค่ไหนครับผม คือเนื่องเนื่องจากว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่บอกว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดทั้งต้นหมายถึงพืชทั้งต้น ไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปวันหลังวันที่เก้ามิถุนายน แต่อย่างไรก็ตามเขากำลังทำเรื่องของพรบกัญชากัญชง ซึ่งพรบกัญชากัญชงตามร่างร่างที่เขาเสนอเข้าสภาเนี่ย สิ่งหนึ่งเนี่ยจะต้องทำให้เกิดขึ้นคือจะต้องจดแจ้งก่อนว่าจะปลูกที่บ้าน ถ้าพี่ถ้าถ้าผมมีความประสงค์ที่จะปลูกที่บ้านห้าต้น เราก็บอกว่าโอเคเราจะปลูกนะเราจะไปแจ้งที่ไหนเช่นแจ้งที่สสจไหม แจ้งที่ อบจไหมจดแจ้งให้ถูกต้องซะแล้วก็ปลูก นะครับนี่คือข้อที่หนึ่งแต่ว่า มันจะแยกกันระหว่างปลูกใช้ในครัวเรือนกับปลูกใช้ในเชิงพาณิชย์ ถ้าถ้าเราต้องการที่จะปลูกเพื่อขายเราต้องขออนุญาตเพื่อปลูกและจำหน่าย แต่ถ้าเรามีความประสงค์แค่ปลูกแล้วใช้งานที่บ้านก็ไปขอขึ้นทะเบียนว่าเป็นผู้ปลูกใช้งานในครัวเรือนเท่านั้น ครับ ถ้าเกษตรกร ไม่แปรรูปเป็นสินค้าตัวเอง หรือพยายามแล้วแต่ไม่ได้เกิดการสนับสนุนที่ดีพอ กัญชาจะไม่เหมือนจะไม่ต่างอะไรกับการปลูกพืชไร่ จะไม่ต่างอะไรกับการปลูกข้าว จะไม่ต่างอะไรกับการปลูกอ้อย คือผลประโยชน์ส่วนใหญ่จะตกอยู่ที่โรงงานอยู่ที่นายทุนแน่นอน และเกษตรกรก็จะเป็น คนที่ปลูกและส่งเป็นวัตถุดิบเท่านั้น แต่ถ้าผลิตถ้าเกษตรกร อยากที่จะลืมตาอ้าปากได้ โอกาสนี้เป็นโอกาสของพวกเราที่ต้องคิดที่ต้องพัฒนาที่จะต้อง ทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเองให้ได้ แล้วก็เรียกร้องหน่วยงานราชการนะครับ ให้เข้าไปช่วยพวกเขาเถอะ โอกาสครั้งนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆ ที่เกษตรกรปลูกกัญชา แปรรูปกัญชา โดยที่นายทุนยังไม่เข้ามายุ่ง เข้าไปช่วยเขาเถอะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ก้อนนี้จะตกมาสู่เกษตรกรรายย่อยทั่วประเทศ แล้วเศรษฐกิจฐานรากเราจะดีขึ้นทั้งหมด แต่ถ้ายังเป็นโมเดลเดิมคือ นายทุนรับซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกร ประเทศนี้ เศรษฐกิจฐานรากก็จะเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย จะจะรวยเฉพาะคนบางคนเท่านั้นครับผม